มาวันนี้มากับเกม Doors นั่นเองไม่ใช่เกม Doors Map Doors ในโหมดใหม่ก็คือ Chaos Vision คือมันจะเป็นโหมดสำหรับพวกสตรีมเมอร์ทั้งหลาย ให้มาเล่นกันนี่ Chaos ซึ่งจะใส่ลิงก์ YouTube ลิงก์ stream ของ YouTube หรือว่า Twitter หรือว่าพร้อมกันเลยก็ได้นะ support both at the same time support ทั้งสองแอปเว็บนี่แหละ มันไม่ได้เรียกว่าเว็บหรือมันเรียกว่า ไม่รู้ว่าแล้วแต่ คุณจะเรียก แต่วันนี้เราจะมาเล่นแบบไม่มี chat control กันแต่มันจะยัง มีความ วุ่นวายอยู่ มันจะสุ่มอีเวนต์ ให้เล่นนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีอีเวนต์อะไรบ้าง อันนี้ไม่มี chat control นะ ถ้ามีแชทอะไรแบบนี้น่าจะวุ่นวาย มากๆ แต่อันนี้เราไม่มีนะ โอเค loading 5 knobs boost โอเค ไม่เอา เราก็ยังมีเจ้า ไอ้เพื่อน ไอ้ตัวนี้อยู่ชื่ออะไรอะจำไม่ได้ โอเค ไม่ no progress with disable แล้วก็ bad time กับ random event โอเค ก็คือเก็บ ถ้าเก็บเหรียญอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ได้อะไรนะ มันไม่ได้ตังค์อะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ไปเลยดีกว่าไป มันไม่ได้อะไรทั้งนั้น เล่นหมดอย่างเงี้ยมันไม่ได้แม้แต่ชนะ หรือว่าอะไรก็ตามก็ไม่ได้เงินนะ ไม่ได้อะไรทั้งนั้น มันเป็นให้เล่นสนุกเฉยๆ เฮ้ย อะไร random event Way to walk อ๋อ Way to walk ว่าผมได้ตังค์หรือว่ามันกินตังค์วะ ได้ตังค์เหรอ เฮ้ยได้ตังค์ ได้ตังค์คุณผู้ชม lockpick นี่ได้ lockpick มา ซ่อม ตู้ที่5ไฟกระพริบ แล้ว มันจะเก็บตังค์ทำไมวะ แอบไป สิ่งรัช โอเคจะไม่ต้องเก็บตังค์นะ เพราะมันไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะ แต่ต้องหากุญแจว่ะ เราต้องหากุญแจว่ะ หุ้ย random event อีกแล้ว Disable hiding spot โอเค แอบไม่ได้ กุญแจนี่ไง นี่มันปิดมันเลยแอบไม่ได้ ซึ่งถ้ามีผีอะไรมาเนี่ยเราก็จะ แอบไม่ได้ เราต้องไปหากำแพงอะไรพวกนี้แทน โอเค เปิดประตูเลย 6 โอเค ไม่เอา ไอสปอนพอดี เราจะไม่เปิดลิ้นชักหาของ มัน จะเสียเวลามากๆ โอ้ เกิดบ่อยนะ โอเค ไม่ต้องหาของเยอะ เพราะมัน ไม่มี save อะไรทั้งนั้น โหมดนี้คือเล่นเหมือนเพื่อความสนุกเฉยๆ โอ้ไอเกิดอย่างเยอะ มี item อะไรไหม Random Event อย่างเงี้ย ฟัน500 figure ในห้องเดียว 500 ตัวในห้องเดียว รู้สึกเหมือนมันจะไม่หายด้วย ไม่มีวันหายด้วย 500 figure 500 figure อย่างเยอะ ตาย jump scare โอเค ยังเล่นไม่ผ่านที อย่าไปใช้รีวายนะ โหมดนี้มันเปลืองมากๆ เดี๋ยวจะเกิดอีกรอบ หนึ่ง โอ้จะเกิดอีกรอบหนึ่ง ไม่ใช่เกิดอีกรอบ เขาเรียกว่าเล่นอีกรอบ โอเคมา อาจจะเล่นไม่ถึงจนถึงจุดจบนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากสำหรับโหมดนี้ คือมันจะสุ่ม อีเวนต์อะไรต่างๆเฉยๆนะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แบบได้ตังค์มีแบบ ที่รับอะไรเพิ่มก็ไม่น่าจะมี น่าจะมีแค่ อีเวนต์ random มา ตังค์ก็ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาฟาร์มแบบใน โหมดนี้ เล่นเพื่อความสนุกอย่างเดียว เนี่ยก็มีเพื่อน ด้วย ไม่รู้เรียกว่าอะไรแล้วกิงโก้เหรอ อันนี้กิงโก้ป๊อป ป๊อปบิ๊กเชล ป๊อปบิ๊กเชล ชิบะ อ๋อบิ๊กเชลคือมีโล่อ๋อ เคฟได้โล่ ได้โล่มาแต่ผมเกือบตายเหมือนกันนะ ถือว่าโล่ใช้ได้ดีอยู่ Rush น่าจะ one shot ผู้เล่นได้ใช่ไหม ไม่ใช่ one shot ไม่สามารถ มัน one shot ได้อยู่แล้ว แต่มันแบบ damage เท่าไหร่ น่าจะประมาณ100โล่ก็กันได้ ค่อนข้างที่จะโอเค แต่คราวนี้ผมต้องหา medkit เพิ่ม ไม่ใช่ medkit ดิ bandage <coughs> ต้องหา bandage นะ โอ้ ไฟฉายโคตรดี โอเคได้ฮิวเพิ่ม ตัวอะไรวะ ฮะ ตัวอะไรอ่ะ Arrows Brush มันคือตัวอะไรผมขอดูนะ โอ้ แอมบูชสีแดง แอมบูชสีแดงเหรอ อ๋อ มันคือแอมบูชแต่เป็นตัวสีแดง เออ เชี่ย ตัวผีใหม่ครับ น่าจะเจอแค่ในโหมดนี้ด้วย น่าจะเป็นผีแอดมินไหมถ้าผมเดา โหมดปกติน่าจะไม่เจอ มาเล่นอีกรอบ เป็นรอบสุดท้ายแล้ว ถ้าตายอีกก็น่าจะ จบคลิปเพียงเท่านั้น เพียงเท่านี้ นั่นทำไมตังมันลบ 40% เลย ไอ้ เหรียญอีกเหรียญ ไม่ใช่เหรียญสีทอง โอเค ประตูที่2 เมื่อกี้เจอผีตัวใหม่ เป็นแอมบูช แบบ อัปเกรดโหดกว่าเดิม สกรีนอ๋อ สกิลเซเวอร์ จอ มันให้อารมณ์เหมือนในโลโก้ คนที่ น่าจะมีเด็กรู้จักบ้างโลโก้ DVD อะไรหรือเปล่า ที่มันจะไป เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่ว่าแอบ ที่มันจะ อยู่ในจอทีวีแล้วมันก็จะ ชน พอชนกำแพงมันก็จะเด้งไป เรื่อยๆแบบเนี้ย ถ้าใครรู้จักก็น่าจะรู้ ดี โอเค แต่มันแบบ ใครที่ปวด มีอาการปวดตาอะไรอยู่ก็ Spawn Fan Made Entity คืออะไรวะ ตัวอะไรเกิดอะ ตัวอะไรเกิดไม่ชม โอเค ตัวอะไรวะ ฮะ อะไรไม่รู้ ตาย <laughs> ตัวอะไรวะคุณผู้ชมคือ Matcher มันคือ Matcher อ๋อ โอเค เล่นอีกรอบมารอบสุดท้าย ผี เยอะมากครับ ไม่รู้ว่ามีผีอะไรบ้าง เดี๋ยว เกมดอลส์มาอัด อีกเยอะเลย มีเยอะที่ยังไม่ได้อัดตอนนี้ไม่ทำแบบดอลส์ มีฟลอร์2มี A ถึงเล่นถึง A 1000 มีอะไร ถึง A 1000 กับฟลอร์2 ประมาณ2อันไหม แล้วก็น่าจะมีอะไรด้วยอีกที่ จำไม่ได้ละ ไม่รู้ว่ามีอีกไหม ไม่มีไอเทมเลย ไปยาวเลยดีกว่า ไม่รู้ครับ ไม่รู้ของ speedrun มา เราไม่รู้จะเจอผีอะไรอีก อ้าว Quick Craft เอ๊ะแอร์บัส โลโก้ดอล ฟิกเกอร์ตูตูน Quick Craft หัวร้าน แล้วก็มี ฟิกเกอร์อีกแล้ว โลโก้ดอลส์ Quick Craft ดอลสกริช อันนี้แท็บเล็ตอะไร 3,000 หรือเปล่า อันนี้ผีฟลอร์2ที่เขา เป็นผี คือเป็นเขาเรียกอะไร แฟนเมดมั้ย ไอผีนี่ก็เป็นผีแฟนเมด ก่อนที่ฟอร์2จริงๆจะมา มันจะมีไอผีพวกนี้หลุดออกมา ที่หลายๆคนคิดว่ามันจะเป็นผีในฟอร์2แต่มันไม่ใช่อะมันเป็นแฟนเมดเฉยๆ Spawn A60 Later อันนี้ประตู8ใช่ไหม เฮ้ย ประตูอะไรอะ ต้องใช้กุญแจ กะโหลกครับ ต้องใช้กุญแจกะโหลกแล้วผมจะหาจากไหนล่ะกุญแจหัวกะโหลก มันจะเกิดไหม ไฟฉาย ไม่ใช่ไฟฉาย มันคือถ่านไฟฉาย อุ้ย โอเค A60 A60 A <laughs> มาอีกรอบหนึ่งมา ก่อนจะจบ แล้ว A60 มันเกิดแบบไม่บอก ล่วงหน้าอะไรเลย คือมีเสียงมาแล้วก็มาเลย โอเค อาจจะแบบมีเสียง ตอนมันมา เป็นการเตือนนิดนึง แล้วก็มาเลย ต้อง reaction เร็วนะ ความรู้สึกช้าก็จะตาย เพราะว่าจะฟังเสียง ผีไม่ทัน แอบไม่ทัน โอเคมา รอบสุดท้ายอะ จะเจออีเวนต์อะไรอีก น่าจะมีอีเวนต์อีกเยอะครับที่ยังไม่ได้เจอในคลิปนี้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ไปเล่น เอาเองครับ หาอีเวนท์ที่แบบ ยังไม่มีในคลิปนี้ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ ไอเทม คอสโก นี่ไง ไอเทม 60 อ้าว เป็นการซื้อไอเทม เหมือนร้านเจฟ เสียตังค์ เสียตังค์ฟรี Bandage เสียตังค์ไหมถ้าเก็บ ตอนเลือด ลด แป้นพิมพ์ ไม่ใช่แป้นพิมพ์แป้น กดอะไรนั่นแหละ ตัวที่6แล้ว ตัวรัชมา เตรียมเลย แง่แบบ ถ้าถามว่าจะอัดไอ้ฟลอร์2หรือว่าอัด เบอร์วิชั่นโอเค จะอัดฟลอร์2หรือว่า A 1000ก่อนผมจะอัดฟลอร์2ก่อน เพราะฟลอร์2จะง่ายกว่า A 1000มากๆ A 1000มันใช้ สมาธิเยอะ คือแบบถ้า สมองไปแม้แต่ วิเดียวเนี่ยอาจจะพลาดได้แล้วก็แพ้ ซึ่งมันจะเสียเวลามากๆโอเคตอนนี้เบอร์ไปหมดครับ เบอร์ แต่กล่องเยอะดีนะดู กล่องโคตรเยอะแต่มันเก็บไปก็ไม่ได้อะไรตังค์อ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเก็บ ไป ต่อ 11อีเวนต์ไหนครับ รอบนี้ถ้าตายอีกถ้าโอ้ รีโตสล็อป จำได้เคยเล่นอัปเดตรีโตสล็อปไป เล่นทันตอนนั้น ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ ก็ใช้ได้อยู่ มันค่อนข้างที่จะปั่นดี จะมีผี ดักโก้นั่นไหม ไอตัวยักษ์สีแดง ดักโก้ รีโตสล็อป ไหนกุญแจ กุญแจไหน กุญแจไหนกุญแจช่วยหากุญแจหน่อย ช่วยหากุญแจหน่อยนิทาน อ่ะ random event มา gain 1 speed โอเค เป็นอะไรที่ช่วยได้ค่อนข้าง โอเคอยู่ที่12ประตูที่12นี่ gain 1 speed มันเร็วขึ้นหรือว่าเท่าเดิม นี่ดู ประตูนี้กล่องแบบ Retro Slop ห้องนี้กลายเป็น Retro Slop เลยครับ คือห้องไหนที่ อีเวนต์นั้นยัง คืออีเวนต์เหมือนได้อยู่ ตลอดนะ หมายถึงอยู่ในห้องนั้นอ่ะแบบตลอด คือถ้ามาไปประตูต่อไปอะไรมันเนี่ยมันก็จะ ไม่เจอ แต่ในห้องนั้นมันก็จะมี อีเวนต์ของมันอยู่แล้ว อย่างเช่นห้องนี้ more events อ่ะ more events จะเกิดอะไรขึ้นนะ หลายอีเวนต์มันจะมีอีเวนต์อะไร ว่าแอบ ใกล้รอใกล้ๆตู้ดีกว่า มันต้องมีตัวอะไร แน่ คราวนี้ประตูหลอก โอเคมัน <laughs> หลอก ไม่ใช่หลอกที่เขาเรียกว่า เดินผ่านไม่ได้ turn around ฮะ turn around มีอะไร ล็อกไม่มีล็อกพิก เห็นนั้นแปลว่าประตูนี้คือประตูต่อไปใช่ไหม แล้วก็นี่มันเดชโอเค17อาจจะพูดเหมือนคนเมาที่หนึ่งมัน คือเป็นเรื่องปกติของผมไม่ต้องสงสัยกันถ้าไม่อ๋อ โอเค มันมีประตูให้เอาเข้าไปอยู่แล้วผมไปโอ้ฟริงโอ้ โอ้ my gosh โอเคอ๋อโอเคถ้าย่อจะไม่เกิดอะไรขึ้น โอเค มันไม่เกี่ยวมันหายแล้ว ฟิงหายไปแล้ว เอาอีกแล้ว19โอเคไป20ไป20ประตูยัง เลขยังไม่หายครับ20นี่21แล้ว ตัวอะไร อีเวนต์อะไรอีเวนต์อะไรเกิดอะไรขึ้น หาประตูก่อนโอ้ shit 50 1 HP รัชมา ให้รัชเปิดประตูต่อไป โอเครัชไปฝั่งนู้น โอเค มาตรงนี้ ห้องใหม่ ห้องใหม่ครับมีกล่องตรงนี้ด้วย แต่ไม่มี lockpick กันเลย ไม่มี lockpick กันเลย ก็มีตรงนี้ด้วย2กล่องเลยเว้ย2กล่อง2กล่อง spawn ลูกแมน ลูกแมนลูกแมนอยู่ตรงไหน ลูกแมนห้ามมองใช่ไหมลูกแมน จำไม่ผิด นั่นน่ะ spawn ใช่เนี่ยลูกแมนอยู่ตรงนี้23 23มันล็อกหมดเลยนี่ลูกแมนอยู่ตรงนี้ หมดแล้ว ลูกแมนยังอยู่ ลูกแมนถ้าใช้โลตัสอ่ะ โอ้ ไม่เอา ไม่เอา จาก Outdoors เมื่อ179วัน ที่แล้ว นั่นมันครึ่งปี ประมาณครึ่งปีได้แล้วไหมล่ะ เชียร์คุณนะ ผมเล่น Outdoor ไปโคตรนานเหรอ แล้วก็มันไม่กี่เดือน เชี่ยนานมาก โอเค เอาเป็นว่าจบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ อีเวนต์อย่างอื่นก็ไปเล่นกันหน่อย ไม่รู้ว่ามีอีเวนต์อะไรบ้าง แต่รู้ที่ว่าเจอกันใหม่คลิปหน้า อาจจะเป็นเกม Doors อาจจะรออีกสักประมาณอีเวนต์หนึ่ง ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เรียกอีเวนต์ เขาเรียกว่า game mode game mode เพิ่มเข้ามาอีก ไม่ใช่อีกอะ game mode เข้ามาอีกอันนึง จะกลับมาเล่น แต่ไอ้ฟลอร์2กับ A1000 อาจจะไม่ได้อัด หรือว่าอัดก็แล้วแต่ ถ้าคอนเทนต์ผมหมด อาจจะกลับมาก็ได้ ใครจะรู้ เดี๋ยวเป็นว่า เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน บาย